สวัสดีค่ะ พี่น้องคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายนางเอกน้อยในอนาคตนะคะ นี่นางเอกน้อยในอนาคต สวัสดีค่ะน้องอันอันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องลำเพลิน สวัสดีค่ะอุ้ยน่ารักมาก
ไหนถ่ายรูปบอสโจหน่อยสิ
ค่ะเอา
คนไหนวะ
เอาขอ เอฟ ซี ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ น้องลำเพลิน เอฟ ซีขอถ่ายรูป
ครับ คุณศรีนรงค์ครับ
อ้าวขอถ่ายรูป
ในรูปบอสโจ
เอายิ้มสวยๆลูกยิ้มสวยๆกับ เอฟ ซี ยิ้มสวยๆเยี่ยมมากเยี่ยมมาก อ่าให้ เอฟ ซี ถ่ายรูปนะคะ เยี่ยมมากลูกโอเค คุณตาได้แล้วนะคะ ขอบคุณคุณตาด้วยลูกขอบคุณด้วยจ้าคุณตาขอถ่ายรูปด้วย คุณตาขอถ่ายรูป อันนางเอกหน่อยพี่น้องให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเบิ่งแน่ล่ะ เก่งหลายแต่อ่อนซ่อนหลายพี่น้องค่ะนี่แหละ อนาคต อนาคตนะคะ หัวหน้าวงในอนาคต สวัสดีครับลิโพวัชราสวัสดีค่ะจ้า จ้า น้อง น้องนำโชคล่ะลูกนำโชคมาหรือยังคะ
พ่อไม่มา
อ๋อวันน้องนำโชคไปไหนคะ
น้องนำโชค กลับบ้าน
กลับบ้านเหรอคะ เปิดเทอมแล้วใช่ไหมลูก พี่นำโชคไป ไปเรียนหนังสือใช่ไหมอ๋อ น้องนำโชคหรือว่าพี่นำโชคไม่มา วันนี้เปิดเทอมแล้ว มาตอบให้อย่างดีเด้พี่น้องคะ พี่น้องคะเบิ่งหันเบิ่งเทิงเวทีแล้วน้ำตาไหล น้ำตาไหลน้ำอีหลาพี่น้องเบิ่งกัน เป็นจังใดเนี่ยคะครูตั้มมีความรู้สึกจังใดเนี่ย
มันปลื้มใจครับมันมากกว่าคำว่าปลื้มใจนะครับ อิ่มอกอิ่มใจเจ้าของก็จน เว้าบ่ออกคือกันนะครับ
ค่ะ ดีใจน้ำเนาะค่ะหนูก็ให้น้ำแม่เบิ่งหันนี่ โอ้ยพี่น้องเลยดีใจก็มีหลาหลายแล้วค่ะขอบคุณครูตั้มเนาะครู ดูแลอีหลา หัดลองหัดล่ำให้เนาะสุดยอดมีครูดีศิษย์ก็ดีพี่น้องคะ นี่เป็น เอฟ ซี จากประเทศอังกฤษนะคะพี่หญิงขอบคุณพี่หญิงจากประเทศอังกฤษค่ะมอบอะไรออนไลน์ให้ครูตั้มนะคะค่ะ
หลายนะครับ
คุณอีหลาอยู่ อีหลาผ้าไห่กับไห้พี่น้องเลย อีหลาว่าน้ำตาไหลกับน้ำตาไหลนำ ดีใจหลายพี่น้องคะ ดีใจหลายได้เห็นภาพนี่อีหลาผ้าแม่ให้แม่ก็ให้น้ำ ปลื้มใจน้ำพี่น้องเอ้ยศิษย์มีครูเบิ่งที่ล่ะ จ้า ดีใจน้ำหลายพี่น้องค่ะปลื้มใจหลายดีใจหลายศิษย์มีครูขอบคุณค่ะคุณตั้มขอบคุณค่ะจ้ะสุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะอีหลาน้ำตาไหลก็ไหลไปนำกันนี่ล่ะพี่น้องเคยจะแม่นคักหลายปลื้มใจน้ำดีใจน้ำเป็นจังไหนแน่คะสวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปแล้วจะกลับบ้านแล้วถ่ายรูปแล้วจะกลับบ้าน
ค่ะอยู่ไสคะ
แม่อยู่ในสีเกต
อ๋ออยู่ในศรีสะเกษเนาะจ้ะบ่ตาเบิ่งอีหลาล่ำก่อนบ่
จะล่ำอยู่บ่มัน
ออกฉากอยู่ค่ะ
ออกจากอยู่ในในเบิ่งบ่
ออกฉากอยู่
ต้องมาทำงานอีก
อ๋อ ต้องเป็นวันทำงานเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดนี่ก็ขึ้นฉากค่ะ อยู่ซอดแจ้งจะเอาเวลาใดดอกนอนค่ะ สุดยอดแห้ง
ต้องมาทำงานอีก
จ้ะ
ร้านขายของอยู่ในปังกูนี่แหละ
อ๋อจ้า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 แม่ขอบคุณค่ะ เอาเดินทางปลอดภัยค่ะจ้าขอบคุณค่ะ เอฟ ซี มหายีลาหลักฐานน้ำตาไหลพี่น้องเอ้ยจะเป็นค่ะ พูดมือกล้องสาวน้ำเย็นกับไห้คือกันเนี่ยตามอีหลาไปทั้งหลังพุ่น